เราอยากแบบว่ารู้จักเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์
At the moment, I'm a dentist.
เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ทำขนมขายค่ะ
Miss Universe Thailand.
สิ่งแวดล้อมศึกษา
ออกกำลังกายทุกวัน
Active lifestyle.
ดำน้ำ
ชื่อปันค่ะตอนนี้อายุ 25 ปี แล้วก็ปัจจุบันเป็นพนักงานอยู่บริษัทเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมศึกษาแห่งหนึ่งค่ะ ก็ดำน้ำ <laughs> ดำน้ำอย่างเดียว ที่ทำงานอยู่ตอนนี้ก็มีดำน้ำด้วย ก็จะไปเหมือนต้องไปออกค่ายเกี่ยวกับดำน้ำประมาณเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะ ทำเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมศึกษาให้กับเยาวชนอะไรเงี้ยเราต้องการจะปลูกฝังเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมตั้งแต่เด็กๆเลยอะไรเงี้ยไม่ได้เกี่ยวกับจิตสำนึกเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวนะอยากให้เขามีจิตสำนึกต่อสังคมต่อคนรอบข้างต่อสัตว์ต่อสิ่งแวดล้อมต่อธรรมชาติอะไรเงี้ย ก่อนหน้านี้ทำบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเหมือนกันเป็นเกี่ยวกับเทรนนิ่งการฝึกอบรมแล้วก็ฝึกอบรมให้กับคนในองค์กรมันเป็นเหมือนการที่เราปูพื้นฐานเพิ่มความรู้ให้กับคนในองค์กรให้เขาได้มีความรู้เกี่ยวไปต่อยอดใน career path ของเขาอะไรอย่างเงี้ย งานนั้นมันก็เป็นเหมือนการ เหมือนให้กับคนอื่นเหมือนกันอะแบบเราเอาความรู้เพื่อไปให้กับคนอื่นให้เขาได้เก่งขึ้น น่าจะเริ่มจุดเริ่มต้นจากตอนเริ่มดำน้ำด้วย พอเราดำน้ำเราก็รู้สึกว่าเราชอบยิ่งเราดำน้ำเรายิ่งเข้าใจถึงเกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เราอยากทำเราอยากแบบว่ารู้จักเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ ตอนที่เรียนตอนแรกกลัวมากกลัวจนตัวสั่นมือสั่นมากอะไรอย่างเงี้ยแบบแพนิคมากๆแต่ว่าพอถึงช่วงนึงแล้วก็แบบเหมือนก้าวผ่านความกลัวมาได้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่แบบสนุกแล้วก็เราก็ชอบมาก